คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมสูตรคำนวณแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่สิบ สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับแนวทางนะครับการคำนวณนะครับสี่งวดนะครับเดือนสิงหาสี่ครั้งมาสองพลาดสองนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางงวดที่แล้วแอดคิมจับไม่โดนนะครับสำหรับเลขชุดในตารางนะครับ ของมังกรทองมานะครับผมวันจันทร์เลขศูนย์ก็มาเลขสองก็มาเลขเก้าเลขห้าก็มาแอดคิมจับไม่โดนนะครับงวดที่แล้วนะครับเลขในสูตรของมังกรทองมาอยู่นะครับแต่ว่าแอดคิมจับไม่โดนอีกแล้ว นะครับมาทั้งสองวันเลยนะครับก็ กราบขอโทษขออภัยซีพี่น้องนะครับงวดประจำวันที่แปดที่ผ่านมานะครับจับได้สี่กับสามนะครับไปออกลาวสามัคคีนะครับสามตัวตรงๆเลยนะครับลาวสามัคคีแอดคิมก็ให้เน้นอยู่ที่สี่นะครับ ก็มาเด้งๆเลยนะครับมาเจ็ดสี่แล้วก็ สามสี่นะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับสูตรคำนวณนะครับถ้ามาลาวพัฒนาวันนั้นบอกเลยนะครับว่าสามตัวตรงๆนะครับก็โอเคนะครับก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับแอดพิมพ์ก็พยายามพยายามเก่งให้มากที่สุดนะครับผมงวดนี้นะครับเม็ดเดียวก็ มาสองหลุดสองนะครับมาลุ้นวันที่สิบนะครับว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับก่อนจะไปรับชมนะครับเข้ามาแล้วนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์นะครับให้แอดมินคิมพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับคำนวณตัวเลขเด็ดๆแม่นๆมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับ พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยนะครับสูตรแอดคิมก็เตรียมออกมาแล้วนะครับวันนี้ก็ขอให้แตกสามตัวนะครับก็ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับตรงกับวันพุธนะครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางของเรานะครับผมเดือนสิงหานะครับเดือนนี้นะครับก็เดินทางมาถึงสี่ครั้งแล้วนะครับ หรือว่าสี่งวดนะครับก็เข้าสองพลาดสองนะครับงวดที่แล้วเลขชุดในตารางมานะครับไม่ว่าจะเป็นเลขเก้าเลขห้าเลขสองเลขศูนย์ นะครับชุดในตารางมีหมดเลยนะครับแอดมินก็จับไม่โดนนะครับกราบขอโทษขออภัยนะครับสูตรมังกรทองมานะครับสองงวดติดเลยแต่ว่าแอดคิมจับไม่โดน นะครับมือไม่ถึงกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องนะครับแอดมินจับได้สี่นะครับสี่ไปออกลาวสามัคคีนะครับสามตัวตรงเลย สี่ สาม สี่นะครับที่แอดมินให้ไป ถ้ามาออกลาวพัฒนาสี่สามสี่นี่บอกเลยนะครับเต็มเครื่องเลยนะครับก็โอเคนะครับสำหรับงวดที่ห้านะครับเราก็มาดูว่าเราจะแพ้หรือชนะนะครับสำหรับสูตรนี้แอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ กับสูตรมังกรทองนะครับสูตรนี้นะครับเป็นตารางสูตรของมังกรทอง นะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธ วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับสูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็สี่สิบแล้วนะครับเพิ่งได้มีโอกาสมานำเสนอมาออกอากาศให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมสำหรับสูตรแม่นๆ นะครับแอดมินก็มีสามสูตรนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับได้มารุ่นต่อรุ่นนะครับ สำหรับสูตรมังกรทองเข้ามานี้ห้าเดือนแล้วนะครับผมในงวดประจำวันจันทร์นะครับของรัฐบาลไทยนะครับเลขที่ออกห้าเก้าสี่ มานะครับผมเลขบนนะครับส่วนลาวพัฒนาออกวันจันทร์ก็เก้าสี่นะครับลอกกันบ้านกันไปเลยนะครับก็มาตามชุดตามตารางนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาสำหรับห้าน้อยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับสูตรนี้นะครับก็ถือว่าผ่านวันจันทร์งวดที่แล้วเลขศูนย์ก็มา เลขเลขสองก็มาเลขเก้าก็มาเลขห้าก็มานะครับพี่น้องฝั่งลาวจับเก้าห้าในตารางก็ถือว่าเข้านะครับทางสปป.ลาวนี่จะเอาเก้าห้านะครับเป็นที่โชคดีนะครับ แอดมินจับไม่โดนนะครับเจาะเจ็ดศูนย์นะครับออกศูนย์แปดนะครับเจาะกันไว้ให้ นะครับเจาะกันศูนย์เจ็ดออกศูนย์แปดนะครับงวดที่แล้ว นะครับเลขในรางมาแต่ว่าจับไม่โดนนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันพุธนะครับเลขเด่นก็จะมีเลขห้าเลขสี่เลขแปดเลขสองเลขเก้าเลขหนึ่งกับเลขศูนย์คือเลขส่วนเกินนะครับสามารถจับคู่จับวินได้เหมือนกันนะครับวันนี้แอดมินก็จะมาล้างแค้นนะครับจะจับแม่นๆให้เลยนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับก็จะคัดลงหกตัวนะครับสำหรับสูตรมังกรทองนะครับแอดมินก็เจาะมาสำหรับพี่น้องที่จะจับวินนะครับ ก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขห้า เลขแปดแล้วก็เลขเก้านะครับจะเจาะเน้นๆนะครับผมให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่ชื่นชอบจับวินกันนะหกคู่นะครับถ้าจะเอาไปจับวินดูนะครับของรัฐบาลไทยแตกสามตัว นะครับเน้นๆเลยนะครับเก้าห้าสี่นะครับ ของลาวก็ศูนย์เก้าสี่งวดนั้นก็เข้านะครับวันพุธนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับผม อ่าเน้นนะครับเม็ดเดียว พี่น้องที่ขอเข้ามาเนาะเม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียวเน้นๆเลยนะครับก็คือนะครับศูนย์นะครับ เจาะได้สู่ที่ศูนย์นะครับผมงวดนี้นะครับผมเนาะ สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการบวกนะครับศูนย์มาเยอะกว่าเพื่อนเลย นะครับในการคำนวณนะครับ สำหรับศูนย์นะครับผมแอดมินก็จะเจาะให้เด่นนะครับก็สอบสามคู่นะครับ อ่าเน้นเลย เน้นเลยนะครับก็จะมีอยู่ที่นะครับศูนย์ หนึ่ง ไปกลับนะครับศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แล้วก็ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะครับสำหรับนะครับผมเม็ดเดียวเน้นๆนะครับก็คือศูนย์นะครับถ้าชื่นชอบนะครับตามนี้เลยนะครับอ่า โอเคนะครับเม็ดเดียวนะครับสำหรับตัวรองนะครับถ้าพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบศูนย์ นะครับแอดมินก็จะลองให้นะครับก็คือ เลขสองเลขแปดนะครับอ่านี่นะครับชุดรอง นะครับถ้าชื่นชอบแอดมินก็จะกันรองให้นะครับ มาดูชุดรองนะครับผมบางทีก็มาชุดรองนะครับ อ่ารองแปดนะครับก็จะมีอยู่ที่แปดศูนย์ อ่าระวังตัวเก่ามาหลอกหลอนนะครับแปดหนึ่ง ก็จะเจาะเน้นเลยแล้วก็แปด แปดสามนะครับตามนี้นะครับสำหรับนะครับผมตัวรองนะครับก็เจาะสองตัวสามตัวก็จะเจาะให้อยู่นะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับศูนย์กับแปดนะครับตัวสุดท้ายก็คือสอง นะจะรองไว้ให้สามตัวนะครับชื่นชอบก็ค่อยตามนะครับวันนี้แอดคิมก็มั่นใจว่าต้องชนะนะครับผม อารองนะครับผมเนาะรองรูดนะครับอยู่ที่ สองก็จะมีศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สอง เก้านะครับก็จะเจาะหกคู่นะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับสำหรับพี่น้องสนใจอยากได้น้อยที่สุดนะครับแอดก็จะตัดข้อสอบออกให้เหลืออยู่ศูนย์ หนึ่ง นะครับแล้วก็ศูนย์ เจ็ดนะครับ สำหรับนี่ก็จะเป็นอยู่ที่นะครับแปดก็จะมีอยู่ที่ แปด หนึ่ง แล้วก็แปด ศูนย์นะครับแปด สามก็ต้องลองนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบสำหรับสองนะครับตัวสุดท้ายนะครับก็จะมีศูนย์ สอง นะครับสอง เก้านะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับก็จะเจาะให้ตามนี้สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะมาให้นะครับก็สามารถจับคู่ในตารางได้เลยนะครับงวดนี้ก็จะขอล้างแค้นให้นะครับ อ่ะก็มาชมนะครับสำหรับสามตัวเด่นนะครับก็จะมีอยู่ที่ สอง แปด ศูนย์นะครับ แล้วก็หนึ่ง แปด หนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ที่สอง เก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับเก้า ศูนย์ เจ็ด อ่าตามนี้นะครับสำหรับนะครับผมสำหรับสี่ตัวนะครับก็จะมีตัวเด่นอยู่ที่ศูนย์ สอง อ่าศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับแล้วก็สองเก้านะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับผมชุดนะครับผมสี่ตัวนะครับอ่าถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้ นะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมีอยู่ที่อันนี้จะแถมให้นะครับระวังอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับระวังอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับอันนี้แถม ขอให้มา หนึ่งพันแปดร้อย เนาะหรือว่าแปดร้อยก็ระเบิ้ลก็จะมี อยู่ที่สองสอง ศูนย์ศูนย์แล้วก็แปดแปดนะครับชุดเบิ้ลจะกันไว้ให้อ่าสามคู่นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับที่แอดมานำเสนอนะครับสำหรับเดือนที่แล้วนะครับผมเดือนกรกฎานะครับเราก็เข้าอยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ครั้งนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน นะครับเดือนนี้ก็สี่เข้าสองนะครับก็ถือว่ายังคงที่นะครับยังไม่หลุดไม่ลุยนะหลุดหลุดหลุดสองเข้าสองนะครับงวดนี้เป็นงวดที่ห้านะครับวันที่สิบก็ขอให้เข้าสามตัวตรงๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ